กลับมานะคะในช่วงนี้ของเราแน่นอนค่ะ ข่าวเกาหลีเนี่ยรอทุกคนอยู่แล้วล่ะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาที่เรื่องของซีรีส์ที่ได้รับความนิยมนะคะ You Who Came From the Star ก่อนหน้านี้เป็นซีรีส์นะคะที่ทำรายได้จากการซื้อลิขสิทธิ์นะโอ้โหมากที่สุดเลยแต่ว่าตอนนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะทำลายสถิติแล้วนั่นก็คือ Pinocchio นั่นเองค่ะ สร้างสถิติใหม่ยังไม่มีใครคาดคิดเลยทีเดียวนะคะสำหรับซีรีส์ Pinocchio ที่ล่าสุดนะคะทาง Youku Tudou นะคะเว็บไซต์วิดีโอสตรีมมิ่งชื่อดังของจีนนะคะทุ่มซีรีส์ทุ่มซื้อนะคะมาฉายถึงตอนละ สองแสนแปดหมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ เก้าล้านหนึ่งแสนแปดหมื่น บาทแซงหน้าสถิติเก่าซีรีส์เรื่อง My Lovely Girl ที่เคยทำไว้นะคะที่ตอนละ สองแสน ดอลลาร์หรือหกล้านหกแสน บาทค่ะ ซีรีส์เรื่อง Pinocchio ของสถานี เอส บี เอส นะคะนำแสดงโดยพัคชินเฮและอีจองซอกนะคะเป็นเรื่องราวของความรักที่หนุ่มสาวที่เกิดขึ้นนะคะแม้ว่าทั้งสองคนเนี่ยเคยเป็นคู่อริมาตั้งแต่เด็กโดนฝ่ายโดยฝ่ายหญิงนะคะเป็นโรคประหลาดค่ะที่โกหกไม่เป็นถ้าหากโกหกแล้วเนี่ยจะสะอึกค่ะส่วนฝ่ายชายก็เป็นคนที่เอาตัวรอดด้วยการโกหกมาตลอดชีวิตละค่ะ โดยโปรดิวเซอร์ของซีรีส์เรื่องนี้นะคะก็เผยว่าเหตุผลที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากจีนเป็นเพราะพัคชินเฮค่ะเป็นดาราสาวที่ได้รับความนิยมมากในจีนจากเรื่อง The Heirs ค่ะที่สร้างยอดวิวมากกว่า หนึ่งพัน ล้านวิวในเว็บ ยูกู ดอท คอม แล้วก็เป็นดาราเกาหลีผู้หญิงคนแรกนะคะที่มียอดผู้ตามเว่ยป๋อเกิน ห้า ล้านคนและได้รางวัล Popular Foreign Actress Award จากเวที Chinese Anhui ที วี Drama Awards นะคะส่วนทางอีจองซอกนะคะก็โด่งดังมาจากเรื่อง Doctor Stranger Series ฮิตเรื่องล่าสุดนั่นเองล่ะค่ะ ซีรีส์ Pinocchio นะคะนอกจากจะทำสถิติราคาซื้อต่อตอนสูงที่สุดแล้วนะคะยังสามารถโค่นซีรีส์ยอดฮิตอย่าง You Who Came From the Stars ที่โด่งดังอย่างมากในจีนและทั่วเอเชียด้วยค่าตอนที่สูงกว่าถึง แปด เท่าโดยค่าตอนของซีรีส์เรื่อง You Who Came From the Stars อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน เหรียญหรือประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสน บาทเท่านั้นล่ะค่ะ
진압작전을 명령한 걸까요? 혹시 평소 진급에 관심이
ตอนนี้กำลังตีตลาดที่จีนเลยนะคะะถ้ายังไงเราก็มาลุ้นกันดูซิว่าในเรื่องของความฮิตเนี่ย Pinocchio นะคะจะสามารถสู้ได้ด้วยแบบในบ้านเราเช่นเดียวกันนะคะจะฮิตเหมือนกันหรือเปล่านะคะ